สวัสดีครับ ร้านช่างหนึ่งนนทบุรีนะครับ หรือว่าร้าน อิ คิว เทเลโฟน นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเครื่องลูกค้านะครับ เครื่องนี้เป็น เครื่องของลูกค้าส่งมาจาก ตำบลนาทวีนะครับ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลานะครับ เครื่องนี้เป็นของคุณอดิศรนะครับ อันนี้ก็ส่งมาซ่อมกับร้าน อิ คิว เทเลโฟน นะครับ เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ อันนี้เป็น iPhone 7 Plus นะครับ อันนี้ลูกค้าแนบ รายละเอียดมานะครับ ก็คือ กล้องหลังเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสเครื่องนิดนึงเนาะ ดูสภาพตัวเครื่องนิดนึงนะครับ อันนี้เครื่องของลูกค้า body เป็นรอยอยู่แล้วนะครับ รับเครื่องมา body เป็นรอยนะครับ รอบๆนะครับ ตรงเคสหลังนะครับ อันนี้เป็นรอยอยู่แล้วนะครับ จะเปิดเครื่อง test นิดนึงนะครับ เทสตัวกล้องก่อน อ่า อันนี้นะครับ อาการตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็คือกล้องหลังมีปัญหา กล้องหนึ่งใช้งานไม่ได้ กล้องสองใช้ได้นะครับ กล้องสองใช้ใช้ได้ แต่กล้องหนึ่งมืดไปเลยนะครับ แล้วก็ ไฟฉาย ไม่ทำงานนะครับ อันนี้เราเปิดอยู่แล้วเนาะ ไฟฉายไม่ทำงาน เดี๋ยวเช็คระบบอื่นนิดนึงนะครับ อ่าเสียงเสียงปกตินะครับ ดู home นิดนึง อันนี้ขออนุญาตลบลายนิ้วมือลูกค้าออกสักหนึ่งลายนะครับเพื่อจะ test นะครับ อันนี้ สแกนนิ้วได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองสแกนอีกทีนึง อันนี้ระบบสแกนนิ้วปกตินะครับ เดี๋ยวลองโทรเข้านิดนึงนะครับใส่ซิม เอาที่จิ้มซิมให้หน่อย อันนี้ลองดูระบบสัญญาณนิดนึงนะครับ เทสเครื่องของลูกค้านะครับก่อนซ่อมนะครับว่าระบบอื่นปกติไหมนะครับก่อนแกะซ่อม สัญญาณมีนะครับ ลองเช็คเซนเซอร์นิดนึง อ่านี่เซนเซอร์ตัดปกตินะครับ
กดหนึ่งเติมพื้นที่
ดูกล้องหน้านิดนึง อ่าใช้งานได้นะครับโอเคก็เครื่องนี้ ระบบอื่นปกติหมดมีปัญหาตามที่ลูกค้าแจ้งก็คือกล้องนะครับ กล้องกล้องหนึ่งใช้ไม่ได้กล้องสองใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมจาก อำเภอนาทวีนะครับจังหวัด สงขลานะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสนใจจะซ่อมเครื่องกับทางร้านนะครับก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่แยกสามัคคีหน้าปากซอยติวานนท์สี่สิบห้านะครับร้านเปิดทุกวันเก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ แต่ก็ช่วงกลางเดือนนะครับอาจจะหยุดบ้างนะครับ ก็คิดง่ายๆถ้าวันไหนหยุดก็แสดงว่าไม่เปิดนะครับลูกค้าโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด สอง สี่ ห้า สี่ นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงมุมจอนะครับด้านบนซ้ายนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับส่งเครื่องซ่อมได้เลยที่รายละเอียดที่อยู่ในการส่งก็อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนะครับกดแสดงข้อความตรงคำอธิบายใต้ ใต้วิดีโอก็จะโชว์ลิงก์แผนที่ร้านนะครับแล้วก็ เพจร้านอยู่ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนั้นก็ได้นะครับสำหรับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสวัสดีครับ